สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนวันนี้ก็มาเจอบครูแพรวาอีกแล้วนะคะซึ่งได้ยินชื่อครูแพรวาเนี่ยก็นึกออกเลยใช่ไหมว่าเป็นวิชาอะไรใช่แล้วค่ะสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมค่ะวันนี้ครูแพรวาจะมาในของรายวิชาภูมิศาสตร์และสังคมศึกษาซึ่งเป็นพื้นฐานสําคัญในการเข้าใจโลกและสังคมรอบตัวนักเรียนทุกคนอาจจะคิดว่าภูมิศาสตร์ คือแค่การดูแผนที่หรือจำชื่อประเทศใช่ไหมคะแต่จริงๆแล้วภูมิศาสตร์คือการเข้าใจความสัมพันธ์ระหว่างมนุษย์และสิ่งแวดล้อมวันนี้ครูแพรวาจะพาพวกเราทุกคนเนี่ยไปรู้จักกับหลักการความสําคัญเครื่องมือและทักษะที่จําเป็นของนักภูมิศาสตร์ที่ดีนั่นเองคะ่ะเอาลคะค่ะนักเรียนก่อนอื่นเลยคือคุณครูแพรวขอเกินก่อนว่าภูมิศาสตร์เนี่ยมัน สามารถแยกออกไปได้ในทิศหลายทิศทางซึ่งกว่าที่ว่าเราจะลงลึกเข้าไปในจุดๆนั้นอะเราต้องมารู้เบสิกพื้นฐานก่อนว่าภูมิศาสตร์เนี่ยมันเรียนมันเรียนยังไงแล้วก็ภูมิศาสตร์เนี่ยมันมีไว้เพื่อทําอะไรนะคะวันนี้เราจะมาใน4หัวข้อหลักๆเลยคือ 1. หลักการศึกษาทางภูมิศาสตร์ Principle of Geographic Study 2. ความสําคัญและการประยุกต์ใช้เครื่องมือทางภูมิศาสตร์ The importance of Geo-graphic t o กระบวนการเรียนรู้และทักษะทางภูมิศาสตร์ Geo-graphic Learning Process and Skill และสุดท้ายนะคะเครื่องมือทางภูมิศาสตร์กับสังคมศึกษาตามหลักสูตรซึ่งนะคะ4ีทอปิกหลักๆนี้จะสำคัญต่อตัอตวนักเรียนเองโดยเฉพาะในทอปิกที่5จะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันในหัวข้อแรกกันเลยค่ะหัวข้อแรกของเรานะคะก็จะเป็นหลักการศึกษาทางภูมิศาสตร์ Principle of Geo Graphics Study โอเคค่ะประเภทของภูมิศาสตร์นะคะก่อนอื่นเลยที่เราจะเข้าเนื้อเรื่องเนี่ยเราก็ต้องรู้ก่อนว่าประเภทของวิชาภูมิศาสตร์เนี่ยมันมีประเภทไหนบ้างซึ่งประเภทที่1นนะคะภูมิศาสตร์กายภาพซึ่งภูมิศาสตร์กายภาพเนี่ยจะเป็นการศึกษาปัจจัยทางกายภาพที่ส่งผลต่อทรัพยากรธรรมชาติลักษณะภูมิประเทศแล้วก็ภูมิอากาศทั้งหมดเป็นพื้นฐานสําคัญในการทําความเข้าใจพื้นที่แล้วก็วิเคราะห์ ปฏิสัมพันธ์ระหว่างปัจจัยกายภาพกับลักษณะทางสังคมของมนุษย์นั่นเองค่ะส่วนที่2นะคะภูมิศาสตร์มนุษย์ศึกษาความสัมพันธ์ระหว่างปัจจัยทางกายภาพก็คือดังข้อเมื่อกี้เลยที่มีต่อลักษณะทางสังคมวัฒนธรรมเศร,รษฐกิจและการตั้งถิ่นฐานการเคลื่อนย้ายประชากรและการเมืองการปกครองโดยมีแขนงย่อยที่สําคัญเช่นภูมิศาสตร์ประชากรภูมิศาสตร์เศรษฐกิจและภูมิศาสตร์การท่องเที่ยนั่นเองค่ะต่อต่อไปภูมิศาสตร์ภูมิภาค nên การเรียนรู้ลักษณะร่วมและลักษณะเฉพาะของภูมิภาคต่างๆโดยที่ประสานความรู้จากภูมิศาสตร์กายภาพและภูมิศาสตร์มนุษย์เข้าด้วยกันค่ะเพื่อทําความเข้าใจลักษณะและความเชื่อมโยงของภูมิภาคนั้นๆแล้วก็สุดท้ายนะคะจะเป็นภูมิศาสตร์เทคนิคซึ่งตรงนี้อาจจะเป็นสุดที่สําคัญนะคะเน้นการฝึกทักษะการใช้เครื่องมือทางภูมิศาสตร์และสารสนเทศทางภูมิศาสตร์เช่นจะเป็น GIS นั่นเองค่ะก็คือสารสนสารสนเทศทางภูมิศาสตร์เนี่ยก็จะเป็นตัวของ J s เพื่อใช้ในการเรียนรู้และทำความเข้าใจประเด็นทางภูมิศาสตร์ที่ต้องการศึกษานั่นเองค่ะซึ่งหลักการที่เราจะใช้ศึกษาทางภูมิศาสตร์เนี่ยจะแบ่งออกเป็น5หลักการสำคัญนะคะก็คือ 1. หลักการการกระจายตัวหลักการการเปรียบเทียบหลักการความสัมพันธ์หลักการวิวัฒนาการและหลักการประยุกต์นั่นเองค่ะเราจะมาดูที่หัวข้อแรกกันนะคะนักเรียนหัวข้อแรกก็จะเป็นหลักการการกระจายตัว ซึ่งหลักการการกระจายตัวนะคะมันหมายถึงอะไรหมายถึงการศึกษาว่าสิ่งต่างๆบนโลกกระจายอยู่ที่ไหนบ้างแล้วทาไมถึงอยู่ตรงนั้นเช่นนะคะครูจะยกตัวอย่างเป็นทําไมคนถึงอาศัยอยู่หนานแน่นในบริเวณลุ่มแม่น้ําแต่บนภูเขากับบนภูเขากับมีคนอาศัยอยู่น้อยก็เป็นเพราะว่าบริเวณลุ่มแม่น้ำเนีเน่ยมีความอุดมสมบูรณ์แล้วก็มีความเอื้ออำนวยต่อการใช้ชีวิตดำรงชีวิตมากกว่าอยู่บนเทือกเขาเพราะว่าบนเทือกเขาเนี่ยก็จะ อย่างเช่นเราเดินทางลําบากบ้างาไฟฟ้าเข้าไม่ถึงบ้านก็จะเป็นประมาณนี้ก็คือเราก็จะศึกษาเกี่ยวกับสิ่งที่เกิดขึ้นทั้งธรร,ธรรมชาติที่ส่งผลต่อการมีชีวิตอยู่ของมนุษย์นั่นเองค่ะต่อไปนะคะก็จะเป็นหลักการการเปรียบเทียบค่ะหลักการการเปรียบเทียบเนี่ยก็จะใช้หลักการนี้เพื่อเปรียบเทียบลักษณะของพื้นที่ต่างๆนั่นเองค่ะเช่นการเปรียบเทียบภูมิอากาศของภาคเหนือกับภาคใต้ของประเทศไทยว่าเออภาคเหนือเนี่ย มันมีภูมิอากาศที่ค่อนข้างหนาวเย็นแต่ว่าภาคใต้เนี่ยจะมีโอกาสที่ร้อนแต่จะเป็นร้อนของแบบร้อนร้อนน้ําทะเลอะไรประมาณนี้นะคะว่าทั้งสองสองภาคเนี่ยมีความที่แตกต่างกันยังไงบ้างแล้วก็มีความที่เหมือนกันยังไงมันก็คือเราต้องเอาสองที่มาเปรียบเทียบกันเพื่อหาจุดที่แตกต่างและจุดที่เหมือนกันนั่นเองค่ะหลักการต่อไปนะคะหลักการทางความสัมพันธ์ ก็คือทุกสิ่งบนโลกมีความสัมพันธ์กันค่ะเช่นป่าไม้กับปริมาณน้ำฝนหรือเศรษฐกิจกับสิ่งแวดล้อมประมาณว่าเหมือนเรามีสิ่งแวดล้อมสิ่งแวดล้อมที่เรามีอ่ะมันส่งผลต่อเศรษฐกิจยังไงเหมือนถ้าเกิดว่าเราไม่มีสิทิ์เราไม่มีสิ่งแวดล้อมตรงนี้เศรษฐกิจเราอาจจะย่ำแย่หรือถ้าเรามีสิิ์เรามีสิ่งแวดล้อมตรงนี้จานวนมากเศรษฐกิจของเราก็จะเฟื่องฟูอย่างเช่นเหมือนป่าไม้ป่าไม้ การที่มันจะมีป่าไม้ได้ก็เพราะว่ามันก็ต้องมีปริมาณน้ําฝนเพราะว่าถ้าไม่มีน้ําฝนป่าไม้ก็จะก็จะไม่เกิดความอุดมสมบูรณ์เกิดความแห้งแลง้งนั่นก็เป็นความปัจจัยของความสัมพันธ์นั่นเองค่ะต่อไปนะคะหลักการวิวัฒนาการศึกษาการเปลี่ยนแปลงของพื้นที่ตามกาลเวลานะคะเช่นการขยายตัวของเมืองหรือการเปลี่ยนแปลงภูมิอากาศก็คือเหมือนการเปลี่ยนแปลงของเมืองคือเหมือนในยุคอยูยุคพ่อเราแม่เราอาจจะแบบ เหมือนบ้านเป็นบ้านชั้นเดียวอาจจะไม่ได้มีความเจริญรุ่งเรืองบ้านแบบถนนเป็นคอนเป็น,เป,นเป็นดินเป็นอะไรแบบนี้ใช่ไหมคะแต่เพราะว่ายุคสมัยเปลี่ยนไปความพัฒนายิ่งพัฒนาขึ้นเรื่อยๆคือเป็นวิวัฒนาการวิวัฒนาการขึ้นในยุคของเราก็จะมีถนนจากถนนดินกลายเป็นถนนคอนกรีตอะไรประมาณนี้คะ่ะเพื่อมองเห็นถึงความเจริญรุ่งเรืองของบ้านเมืองนั่นเองคะ่ะส่วนต่อไปนะคะหัวข้อที่5ค่ะหลักการประยุกต์หลัก การสุดท้ายนะคะคือการนําความรู้ทางภูมิศาสตร์ไปใช้แก้ปัญหาในชีวิตจริงเช่นการจัดการน้ําท่วมการวางผังเมืองนั่นเองค่ะก็คือเราจะเอาความรู้ทุกอย่างที่เราเรียนมาในเรื่องของภูมิศาสตร์แล้วก็ประกอบไปทางการใช้เครื่องมือทางภูมิศาสตร์เพื่อมาใช้แก้ปัญหาในชีวิตจริงค่ะเช่นการจัดการน้ำท่วมว่าเออเราต้องวางจุดท่อระบายตรงไหนเพื่อที่จะทำให้ปริมาณน้ำลดลง และหัวข้อที่2นะคะความสำคัญและการประยุกต์ใช้เครื่องมือทางภูมิศาสตร์ The Importance of Geographic t o o l ซึ่งนะักภูมิศาสตร์เนี่ยจะต้องใช้เครื่องมือในการเก็บแล้วก็วิเคราะห์ข้อมูลเช่นแผนที่เข็มทิศ GPS และระบบสารสนเทศ GIS ภาพถ่ายดาวเทียมเครื่องมือเหล่านี้มีความสําคัญในหลายด้านเลยค่ะนะักเรียนซึ่งด้านที่ครูยกมาในวันนี้นะคะก็จะมีทั้งหมด4ีด้านก็คือในการจัดการเรียนการสอนในงานภาคสนามในงานศึกษาวิจัยและในการบูรณาการค่ะ เราไปกันที่หัวข้อแรกกันเลยนะคะนักเรียนก็คือในการจัดการเรียนการสอนในการจัดการเรียนการสอนเนี่ยจะมีการจัดการเรียนการสอนกันในรายวิชาเครื่องมือทางภูมิศาสตร์ในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่1และปีถึงปีที่6เนื้อหาเนี่ยก็จะควบคุมตั้งแต่การเรียนรู้ของเครื่องมือทางภูมิศาสตร์แล้วก็วิธีการใช้งานระบบพิกัดภูมิศาสตร์แล้วก็ระบบสารสนเทศภูมิศาสตร์ไปจนถึงการวิเคราะห์ข้อมูลเชิงพื้นที่เลยค่ะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นในงานภาคสนามค่ะในงานภาคสนามคืออะไรคือการศึกษาภูมิศาต้องมีการเรียนรู้เชิงปฏิบัติค่ะเพื่อฝึกปฏิบัติการกิจกรรมลงพื้นที่ก็คือการที่เราจะได้ลงพื้นที่จริงในการที่เราได้ลงมือทําจริงเนี่ยมันจะต่อยอดไปในถึงหลายๆด้านเพราะว่าถ้าเราเรียนแค่ทฤษฎีเนี่ยเราก็อาจจะ ไม่ได้เข้าใจลึกซึ้งถึงขนาดนั้นแต่ถ้าเรามีได้มีการปฏิบัติจริงขึ้นมาเนี่ยเราก็จะเข้าใจในจุดๆนั้นมากขึ้นเพื่อที่จะต่อยอดมันต่อไปต่อไปนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นในงานศึกษาวิจัยค่ะงานศึกษาวิจัยคืออะไรเป็นการนําเอาองค์ความรู้ทฤษฎีทางภูมิศาสตร์ร่วมกับข้อมูลภาคสนามนั่นเองค่ะจนเกิดเป็นข้อค้นพบใหม่จากการวิเคราะห์ก็คือเราใช้วิธีการที่เรารู้จากทฤษฎีอยู่แล้วคือการเรียนในห้องเรียนและก็การที่เราได้ลงปฏิบัติจริงนะคะเราก็จะสามารถรู้ว่าอันไหนจริงอันไหนเท็จล้วก็สามารถเอาข้อมูลเนี้ยมารวมกันให้เกิดเป็นข้อค้นพบใหม่เพื่อที่จะพัฒนาต่อแล้วก็ส่งต่อความรู้ใหม่ๆใ,ใ,ให้กับคนรุ่นหลังหรือ บุคคลอื่นนั่นเองค่ะต่อไปสุดท้ายนะคะคือในการบูรณาการค่ะในในการบูรณาการนะคะเป็นขั้นตอนที่ใช้เครื่องมือทางภูมิศาสตร์ในการพัฒนาหรือการจัดการในด้านต่างๆและท้ายสุดนําผลสรุปนําเสนอออกมาในรูปแบบของข้อมูลแผนที่ปัจจุบันนะคะมีการนําเครื่องมือทางภูมิศาสตร์มาใช้ในชีวิตประจาวันมากขึ้นเช่นการใช้เครื่องมือพื้นฐานอย่าง กูเกิลแมค่ะซึ่งเป็นที่นิยมอย่างมากอยู่แล้วนะคะนักเรียนเหนื่อยหรือยังคะอย่าเพิ่งเหนื่อยอย่าเพิ่งออมนะคะนักเรียนเรายังเหลืออีก2ข้อสุดท้ายหรือหัวข้อหลักสุดท้ายอีกนิดเดียวเท่านั้นนักเรียนอย่าเพิ่งหลับนะคะ ต่อที่หัวข้อที่3ค่ะกระบวนการเรียนรู้และทักษะทางภูมิศาสตร์ Geographic Learning Process and Skill ค่ะการเรียนรู้ภูมิศาสตร์ไม่ได้แค่จำข้อมูลนะคะนักเรียนแต่เน้นกระบวนการคิดและลงมือทำด้วยนะคะซึ่งความรู้ทางภูมิศาสตร์เนี่ยจะประกอบไปด้วยลักษณะสิ่งแวดล้อมกายภาพปฏิสัมพันธ์ระหว่างมนุษย์และสิ่งแวดล้อมกายภาพและเครื่องมือเทคโนโลยีภูมิศาสตร์ ทักษะภูมิศาสตร์เนี่ยประกอบด้วยการคิดเชิงพื้นที่เชิงระบบและเชิงอนาคตรวมถึงการแปลความหมายข้อมูลทางภูมิศาสตร์และสถิติค่ะส่วนสุดท้ายกระบวนการทางภูมิศาสตร์ประกอบด้วยการตั้งคำถามในเชิงภูมิศาสตร์การรวบรวมการจัดการการวิเคราะห์และการสรุปผลค่ะต่อไปนะคะ 7. ทักษะสำคัญทางภูมิศาสตร์ที่นักเรียนจะต้องรู้หรือนะัก ภูมิศาสตร์ที่ดีจะต้องมีนะคะก็คือต้องมี7ทักษะนี้คือ1การสังเกต 2. การแปลความหมายของข้อมูล 3. การใช้เทคนิคและเครื่องมือทางภูมิศาสตร์ 4. การคิดเชิงพื้นที่ 5. การคิดแบบองค์รวม 6. การใช้เทคโนโล,โลยี 7. การใช้สถิติพื้นฐานค่ะเราจะไปดูกันที่หัวข้อแรกกันเลยนะคะการสังเกตนะคะการสังเกตคืออะไร เราจะไปดูกันที่หัวข้อแรกเลยนะคะว่าการสังเกตของนักภูมิศาสตร์ที่ดีเนี่ยคืออะไรการสังเกตเป็นทักษะพ,พื้นฐานเลยนะคะของการสำรวจในการสร้างเสริมหวยพลิปโดยการจัดกิจกรรมสังเกตการสภาพแวดล้อมทั้งที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติและสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นนั่นเองค่ะการสังเกตเนี่ยก็คือเหมือนก็เป็นการสังเกตของปกติเลยทุกคนนักเรียนทุกคนจะต้องมีการสังเกตอยู่แล้วนะคะว่าเออวันนี้เพื่อนกินข้าวกับอะไรอ่ะ เพื่อกินข้าวกับอะไรแกงส้มแกงส้มใช่ไหมนักเรียนนั่นก็เป็นการสังเกตหนึ่งอย่างแล้วนะคะหัวข้อที่2นะคะก็ต่อไปก็จะเป็นการแปลความหมายของข้อมูลค่ะการแปลความหมายของข้อมูลนะคะการแปลความหมายของข้อมูลหมายถึงให้ความหมายข้อมูลภูมิศาสตร์ที่ปรากฏอยู่บนพื้นโลกที่อ้างอิงด้วยพิกัดตำแหนง่ง ข้อมูลอาจอยู่ในรูปของแผนภูมิกราฟตารางภาพถ่ายแผนที่ภาพถ่ายทางอากาศภาพถ่ายดาวเทียมและภูมิสารสนเทศเป็นต้นค่ะก็อย่างที่บอกข้างต้นเลยยกตัวอย่างนะคะเหมือนเราสังเกตว่าเพื่อนกี้ข้าวอะไรเพื่อนกินข้าวแกงส้มอ่าแล้วแกงส้มตรงนั้นที่เพื่อนนั่งกินอ่ะเพื่อนนั่งกินอยู่ตรงไหนเนื้อไหมแล้วทีนี้ถึงมีเพื่อนที่กินแกงส้มกี่คนกินแกงส้มกี่คนใช่ไหมคะนะคักเรียนเรากินแกงส้มกี่คนเราก็เอามาสรุปเป็นเนี่ยเป็นกราฟเป็นกราฟได้เนื้อไหมคะนั่นแหละ ต่อไปนะคะหัวข้อที่3การใช้เทคนิคและเครื่องมือทางภูมิศาสตร์ค่ะการใช้วิธีการต่างๆเพื่อรวบรวมข้อมูลทางภูมิศาสตร์เช่นการชักตัวอย่างการวาดภาพร่างในงานภาคสนามการใช้ภาพถ่ายหรือการอ่านแผนที่นั่นเองค่ะต่อไปนะคะหัวข้อที่4การคิดเชิงพื้นที่ค่ะ คิดเชิงพื้นที่นะคะเป็นกระบวนการคิดที่ใช้ความรู้ทางภูมิศาสตร์ในการระบุวิเคราะห์และทําความเข้าใจเกี่ยวกับที่ตั้งทิศทางมาตราส่วนรูปแบบรูปพื้นที่และความสัมพันธ์ระหว่างปรากฏการณ์กับเวลานั่นเองค่ะต่อไปหัวข้อที่5แบบรวดเร็วเลยนะคะการคิดแบบองค์รวมค่ะการคิดแบบองค์รวมเป็นการมอง องรวมของระบบทางภูมิศาสตร์ผ่านวิธีการวิเคราะห์และสังเคราะห์ความสัมพันธ์ของสภาพแวดล้อมทั้งที่เกิดเองตามธรรมชาติและที่มนุษย์สร้างขึ้นนั่นเองค่ะและต่อไปนะคะหัวข้อที่6ค่ะการใช้เทคโนโลยีการใช้ข้อมูลเทคโนโลยีสารสนเทศเพื่อการสืบค้นข้อมูลเกี่ยวกับภูมิศาสตร์ด้วยระบบอินเทอร์เน็ตนั่นเองค่ะอย่างเช่นถึงอย่างเช่นพูดถึงของ GPS Google Map นั่นเองนะคะเราก็จะใช้ Google Map เนี่ยในการซืบค้นข้อมูลว่าเออตำแหน่งตรงนี้อยู่ที่ไหนที่ไหนก็จะประมาณนี้ค่ะนักเรียนต่อไปนะคะก็จะเป็นหัวข้อสุดท้ายแล้วคือทักษะสุดท้ายแล้วก็คือการใช้สถิติพื้นฐานนั่นเองค่ะการใช้สถิติพื้นฐานการใช้สถิติอย่างง่ายค่ะเพื่อการวิเคราะห์ข้อมูลศึกษาการกระจายและความสัมพันธ์ ของข้อมูลรวมไปถึงการวิเคราะห์ข้อมูลเชิงพื้นที่นั่นเองค่ะทั้งหมดนี้นะคะก็จะเป็นเจทักษะที่ดีของนักภูมิศาสตร์ที่เราควรที่จะรู้ไว้นะคะต่อไปนะคะก็จะเป็นหัวข้อสุดท้ายของวันนี้แล้วนะคะนักเรียนอึดใจเดียวอึดใจเดียวอึดใจเดียวเท่านั้นค่ะคือเครื่องมือทางภูมิศาสตร์กับสังคมศึกษาตามหลักสูตรนั่นเองค่ะ เนื้อหาวิชาเครื่องมือทางภูมิศาสตร์เนี่ยมีความสอดคล้องกับหลักสูตรแกนกลางทางการศึกษาในปี2551แล้วก็ถูกปรับปรุงขึ้นในปี2560ที่กำหนดให้กลุ่มสาระการเรียนรู้สังคมศึกษาศาส,สนาและวัฒนธรรมมีการจัดการเรียนการสอนในสาระภูมิศาสตร์โดยมีการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่1ถึงปีที่6อ่านทีนี้นักเรียนก็อยากจะรู้แล้วใช่ไหมคะว่า มัธยมศึกษาปีที่1ถึงปีที่6เนี่ยเขาเรียนเกี่ยวกับเรื่องอะไรบ้างในกลุ่มสาระสังคมศึกษาศาส,สนาและวัฒนธรรมในรายวิชาภูมิศาสว่าเราก็จะมาดูกันนะคะว่าทั้ง6 มเนี่ยเราเรียนเกี่ยวกับอะไรบ้างนะคะมหนึ่งนะคะพื้นฐานเลยเราก็จะเรียนเกี่ยวกับพื้นฐานการใช้เครื่องมือทางภูมิศาสตร์เช่นเราก็จะเรียนเกี่ยวกับการอ่านแผนที่การใช้เข็มทิศว่าอ่านแผนที่ต้องดูยังไงใช้เข็มทิศใช้ยังไงค่ะสดต่อไปนะคะก็จะเป็นระดับมสองค่ะ ก็จะอัพเลเวลขึ้นมานิดน,นึงก็คือการใช้เครื่องมือเพื่ออธิบายปรากฏการณ์ทางธรรมชาติและวัฒนธรรมค่ะม .3 ค่ะการวิเคราะห์ความสัมพันธ์เชิงพื้นที่ผ่านแผนที่และเทคโนโลยีเบื้องต้นค่ะและม .4 การใช้ระบบภูมิสสารสนเทศและเครื่องมือดิจิทัลในการเก็บข้อมูลภูมิศาสตร์ค่ะ ม .5 นะคะก็จะเรียนเกี่ยวกับการวิเคราะห์ข้อมูลจากระบบภูมิสารสนเทศและภาพถ่ายดาวเทียมและม .6 ค่ะก็จะอัปเลเวลขึ้นไปค่อนข้างที่จะยากกว่ามอื่นหน่อยก็จะเป็นการประยุกต์ใช้เทคโนโลยีในการวางแผนและแก้ปัญหาที่ซับซ้อนขึ้นค่ะนี่นะคะก็จะเป็นเนื้อหาทั้งหมดนะคะที่คุณครูพี่แพรมาถ่ายทอดความรู้ให้แก่นักเรียนทุกคนนะคะ ซึ่งก่อนที่ว่าเราจะจบเนื้อหาเนี่ยเราก็จะมาทบทวนความรู้เล็กๆน้อยๆกันว่านักเรียนเนี่ยมีความเข้าใจถึงเนื้อหามากน้อยแค่ไหนนั่นเองค่ะโดยที่ครูเนี่ยได้เอาแบบจําลองข้อสอบของ A level สาระภูมิศาสตร์นะคะยกมาหนึ่งสถานการณ์เพื่อมาถามคําถามว่าเออมันจะเป็นยังไงนะคะคุณครูแพรวาก็จะยกสถานการณ์ตัวอย่างมานะคะก็จะเป็นองค์กรบริหารส่วนท้องถิ่นแห่งหนึ่งต้องการวางแผนและจัด การน้ำท่วมในพื้นที่ลุ่มต่ำริมแม่น้ำโด,โดยเฉพาะในเขตชุมชนที่มีความเสี่ยงสูงภารกิจนี้จำเป็นต้องใช้หลักการศึกษาทางภูมิศาสตร์ร่วมกับเครื่องมือทางภูมิศาสตร์อย่างเหมาะสมคำถามมีอยู่ว่าข้อใดแสดงถึงการประยุกต์ใช้หลักการความสัมพันธ์ร่วมกับเทคโนโลยีภูมิสารสนเทศในการแก้ปัญหานี้ได้อย่างถูกต้องและมีประสิทธิภาพค่ะ ซึ่ง 1. การใช้เข็มทิศวัดทิศทางและแปลงค่าที่ได้ลงในแผนที่เพื่อแสดงขอบเขตของพื้นที่น้ำท่วมในอดีต 2. การใช้ภาพถ่ายดาวเทียมเพื่อจำแนกประเภทการใช้ที่ดินและให้หลักการวิวัฒนาการในการคาดการการขยายตัวของชุมชนและ 3. การเก็บ ข้อมูลภาคสนามด้วย GPS เพื่อระบตุตำแหน่งบ้านเรือนที่ได้รับผลกระทบและนำข้อมูลความสูงต่ำของพื้นที่มาวิเคราะห์ร่วมกับข้อมูลการใช้ที่ดินเพื่อหาพื้นที่ที่มีความสัมพันธ์ต่อการเกิดน้ำท่วมนั่นเองค่ะ หลังจากที่คูณครูอ่านโจทย์ให้นักเรียนฟังนะคะให้นักเรียนลองวิเคราะห์ดูนะคะว่าสถานการณ์นี้เนี่ยมันจะต้องเกิดการแก้ไขแล้วก็เกิดการวิเคราะห์ยังไงในการในเชิงภูมิศาสตร์ว่าเออมันจะต้องเป็นยังไงนะติ๊กต๊อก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 โอเคค่ะนะักเรียนเรามาดูเฉลยกันดีกว่าว่าข้อนี้เนี่ยสถานการณ์นี้เนี่ยจะตอบยังจะตอบยังไงตอบอะไรนะคะ ใช่แล้วค่ะนักเรียนตอบข้อที่3นั่นเองค่ะการเก็บข้อมูลภาคสนามด้วย GPS เพื่อระบุตำแหน่งบ้านเรือนที่ได้รับผลกระทบและนําข้อมูลความสุงต่าของพื้นที่เนี่ยมาวิเคราะห์ร่วมกับข้อมูลการใช้ที่ดินเพื่อหาพื้นที่ที่มีความสัมพันธ์ต่อการเกิดน้ําท่วมนั่นเองค่ะ เหตุผลที่เราตอบข้อที่3นะคะเพราะว่าการประยุกต์ใช้หลักการความสัมพันธ์นะคะโจทย์เป็นการหาความสัมพันธ์ระหว่างระดับความสูงต่ำของพื้นที่ก็คือปัจจัยกายภาพกับตำแหน่งบ้านเรือนการใช้ที่ดินก็คือปัจจัยมนุษย์ซึ่งเป็นหัวใจของหลักการความสัมพันธ์ที่มองภาพรวมของระบบทางภูมิศาสตร์ว่าปัจจัยต่างๆเกี่ยวข้องกันอย่างไรคะ่ะต่อไปนะคะก็จะเป็นการประยุกต์ใช้เครื่องมือ GIS นะคะการนำข้อมูลซึ่งเป็นข้อมูลเชิงพื้นที่ ด้านความสูงมารวมกับข้อมูลตำแหน่งบ้านเรือนเนี่ยก็คือ GPS แล้วชั้นข้อมูลการใช้ที่ดินก็คือการวิเคราะห์ข้อมูลเชิงพื้นที่ในระบบ GIS เป็นกระบวนการมาตรฐานที่ให้ผลลัพธ์ในการจำลองและจำแนกพื้นที่เสียเส่ยงน้ำท่วมได้เสี่ยงน้ำท่วมได้อย่างแม่นยำและมีประสิทธิภาพนั่นเองค่ะ แล้วทำไมถึงข้อที่1ถึงข้อที่2ถึงไม่ถูกใช่ไหมคะนักเรียนข้อที่ <S <S 1เหตุผลที่ยังถูกไม่มากพอก็คือเป็นเพราะว่าเป็นเพียงการใช้เครื่องมือพื้นฐานเข็มทิศเป็นเครื่องมือพื้นฐานแต่ไม่ได้ใช้หลักการความสัมพันธ์และการแปลค่าด้วยมือลงในแผนที่ไม่ใช่การใช้เทคนโนโลยีภูมิสารสนเทศที่มีประสิทธิภาพสูงสุดในการจัดการปัญหาน้ำท่วมน้นำท่วมชิมพื้นที่นั่นเองค่ะ แล้วก็ข้อที่2ที่คําตอบไม่ถูกนะคะก็เป็นเพราะว่าใช้หลักการวิวัฒนาการการกระจายตัวการคาดการขยายตัวของชุมชนเป็นส่วนหนึ่งของหลักการวิวัฒนาการแต่ไม่ได้มุ่งเน้นที่หลักการความสัมพันธ์และไม่ได้ใช้ประโยชน์จากการวิเคราะห์ข้อมูลเชิงพื้นที่หลายชั้นข้อมูลเพื่อแก้ปัญหาที่เน้นมิติความสูงต่ำของพื้นที่โดยตรงนั่นเองค่ะและทั้งหมดในวันนี้นะคะก็จะเป็นความรู้เล็กๆน้อยๆนะคะที่ครู ครูแพรวนเนี่ยได้ส่งต่อมอบให้กับนักเรียนทุกคนซึ่งคิดว่าน่าจะพอเหมาะพอสมควรที่จะทําให้นักเรียนของครูเนี่ยเข้าใจคําว่าภูมิศาสตร์มากขึ้นเข้าใจในรายวิชาของภูมิศาสตร์มากขึ้นและครูก็หวังว่านักเรียนทุกคนจะนําความรู้ทั้งหมดนี้ไปต่อยอดและ,ะใช้ในการเรียนรู้สอบในอนาคตได้ค่ะวันนี้ก็หมดเวลาของครูพี่แพรวแล้วก็คือขอไปก่อนนะค่ะบ๊ายบาย